นี่นะครับตอนนี้เราก็เจอไททันแอนนี่แล้วนะครับทุกคนฟันไม่เข้าเลยอะครับทุกคนมันโหดเกินไปอะทุกคนนี่ โยก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับตามเช่นเคยวันนี้ดูเกม Attack on Titan Mobile กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็นะครับวันนี้เราก็จะไปหาเจ้าไททันแอนนี่กันนะครับก็คือไททันเพศหญิงนะครับซึ่งเป็นไททันที่ค่อนข้างจะโหดมากเลยนะครับและเป็นไททันที่มาจากทางมาเลนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็จะเลือกตัวละครรีไวอัคเคอร์แมนเลยนะครับทุกคนเพราะเป็นตัวที่แบบชนะแอนนี่ได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับเพราะทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับสำออนของพวกเรานะครับทุกคนก็นะครับโหมดที่จะเลือกเนี่ยผมมีอยู่สองโหมดนะครับก็คือโหมดแบบออนไลน์แล้วก็โหมดแบบออฟไลน์นะครับทุกคนผมคิดว่าตอนนี้ผมควรเปิดโหมดแบบออฟไลน์นะครับเพราะถ้าเป็นโหมดแบบออนไลน์เนี่ยคือจะมีคนมาเยอะแยะเลยนะครับทุกคนและบางทีอาจจะสู้แบบลุมนะครับซึ่งผมเนี่ยอยากจะสู้แบบสูสีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับทุกคนนี่ผมจะสู้กับไททันแอนนี่แบบสูสีเลยนะครับก็คือเจ้าไททันเพศหญิงเนี่ยผมอยากจะสู้ให้แบบสม่ำเสมอแบบยังไงอะครับทุกคนไม่อยากจะให้มีคนมาช่วยลุมนะครับทุกคนนี่ตอนนี้นะครับผมก็เลือกของอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เป็นไงครับทุกคนรีไวล์ของพวกเรานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถอดเจ้านี่ออกเลยนะครับทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บไททันที่เหลือก่อนเลยนะครับทุกคนก็นะครับคือไม่ได้ผมก็จะกล่าวว่าจะมาทำคลิปนี้นานมากแล้วนะครับทุกคนแต่ก็คือไม่ได้ทำสักทีนะครับเรื่องจะไปหาเจ้าไททันแอนนี่เนี่ยซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะไปหาให้ทุกคนดูแล้วนะครับทุกคนก็นะครับมีจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นะครับทุกคนกดติดตามผมรอเลยนะครับทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับทุกคนแล้วก็คลิปแจกเพชรใน Free Fire เดี๋ยวผมจะทำให้เร็วๆนี้เลยนะครับทุกคนก็นะครับติดตามกันด้วยนะครับทุกคนต้องติดตามนะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้นะครับผมจะรีบๆเก็บไททันที่เหลือก่อนเลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ด่านที่สองแล้วนะครับทุกคนเราต้องขึ้นด่านที่สิบก่อนเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะรีบๆจัดการไททันตัวที่เหลือที่อยู่อื่นๆก่อนเลยนะครับทุกคนนั่นข้างหน้ามีตัวหนึ่งนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะโชว์สเต็ปของรีไวล์นะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสอนคร่าวๆนะครับวิธีแบบฟันไททันให้เป็นลักษณะแอคเคอร์แมนนะครับทุกคนนี่อันดับแรกเนี่ยเราต้องฟันจากระยะห่างๆนะครับทุกคนนี่ขึ้นสูงๆแล้วก็จะมีแสงนะครับนี่เมื่อกี้เห็นไหมครับทุกคนคือมันจะมีแสงฟ้าๆในระหว่างที่ฟันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มีเยอะกว่าเดิมเนี่ยคือเราต้องยิ่งห่างกว่านั้นอีกนะครับแต่ว่าไททันตัวเนี้ยที่แบบจะมีสัญลักษณ์สีส้มมันเป็นตัวแรกของเกมซึ่งตัวเนี้ยเราต้องเข้าแบบระยะใกล้ๆครับทุกคนซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถฟันเป็นแอคเคอร์แมนได้แรงขนาดนั้นนะครับทุกคนแล้วก็ตังค์ที่จะได้ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่ากับตัวอื่นนะครับทุกคน ก็นะครับข้างหน้าผมมีอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับทุกคนผมจะฟันเข้าไปครับนี่เมื่อกี้มีแสงเยอะกว่าเดิมนะครับพอไปไปจากระยะห่างนิดนึงนะครับเป็นไงครับทุกคนก็นะครับผมเจออีกตัวแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้นี่คือไททันมาเร็วมากเลยนะครับนี่ทุกคนตอนนี้ผมฟันไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็นะครับ Attack on Titan ตอนใหม่นะครับผมก็จะบอกให้เลยนะครับทุกคนว่าจะมาเร็วๆนี้แล้วนะครับก็คือเร็วๆนี้ <laughs> ทุกคนเร็วๆนี้นี่คืออีกปีหน้านะครับทุกคน <laughs> ก็นะครับก็คือจะมาปีหน้าในช่วงฤดูฤดู ฤดูหนาวนะครับทุกคนก็คือต้องติดตามรอกันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ผม spoil ก็เม้นมาเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ spoil ให้เลยนะครับทุกคนเป็นตอนๆเลยนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวนี้คือไม่ได้ทำคลิปค่อนข้างนานมากเลยนะครับเพิ่งมาเริ่มทำช่วงนี้นะครับก็คือปัญหาคือผมเนี่ยติดอนิเมะมากเกินไปนะครับอย่างเช่นอนิเมะที่แบบบางทีเดี๋ยวนี้ผมนี่คือดูอนิเมะแบบทั้งแนวเก่าแนวใหม่นะครับผมก็ดูหมดนะครับที่ดูอยู่ช่วงนี้ก็คือไททันผมดูจบไปแล้วนะครับผมก็ดูพวกการแก้แค้นของมาซามาเนะคุงเนาะทุกคนขอบอกไว้นิดนึงเนาะ ขอบอกไว้นะครับแล้วก็นะครับนอกจากนี้เรื่องนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเรื่องที่ผมชอบเนี่ยก็คือแบบเดี๋ยวนี้ผมก็ดูแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะครับทุกคนขี้เกียจอธิบายนะครับทุกคน ก็นะครับตอนนี้ผมก็เก็บไปหลายตัวมากแล้วนะครับทุกคนระหว่างทางผมขอเอาแก๊สก่อนแป๊บนึงนะครับทุกคนนี่ตอนนี้ผมได้แก๊สมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเก็บไททันต่อเลยนะครับทุกคนนี่ข้างหน้าผมมีค่อนข้างจะหลายตัวมากเลยนะครับผมจะเปิดเกียร์อุปกรณ์สุดแรงของผมไปเลยนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะโชว์นะครับสาม สอง หนึ่งวิธีไปให้ความเร็วสูงนะครับให้เรากดเล็งแล้วก็กด boost นะครับนี่ทุกคนเป็นไงครับอันนี้คือ step ความเร็วสูงมากโอ้ติดบ้านครับทุกคน นี่คือถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือหน้าทิ่มบ้านแบบนี้รีไวอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับทุกคน นี่ทุกคนเคยสังเกตไหมครับคือเวลารีไวฟันเนี่ยมันจะแบบหมุนหมุนหมุนใช่ไหมเราก็จะเห็นว่ารีไวหมุนอย่างเท่มากเลยนะแต่ว่าเรารู้ไหมว่ารีไวจะเห็นอะไร <laughs> รีไวก็จะแบบเห็นทุกอย่างหมุนหมุนหมุนคือมองทันแบบนี้ในชีวิตจริงโอกาสค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับที่จะทำได้นะครับทุกคน ตอนนี้นะครับกว่าจะไปถึงด่านสิบนี่คือยังนานอยู่เนอะทุกคน เราจะดูกันนะครับนี่นี่เจ้านี้คือไททันที่ผมค่อนข้างจะเกลียดมากเลยครับนี่ในในเกมเนี่ยไอ้ไททันตัวนี้นี่คือพอมันค่อนข้างจะแบบ ฟันยากนะครับทุกคนเพราะว่าหัวมันใหญ่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับข้างหน้าผมมีเจ้าไททันหน้ายิ้มแล้วนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบผมชอบฟันมันมากเลยนะครับทุกคนมันฟันจากระยะห่างได้ดีที่สุดเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ตังค์เยอะด้วยนะครับนี่เมื่อกี้ผมฟันระดับที่แบบระดับ จี โอ ดี เลยนะครับทุกคนนี่คือระดับที่ค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ก็มีสูงกว่านี้ด้วยนะครับทุกคนซึ่งระดับนั้นผมก็เคยทำมาแล้วนะครับทุกคนแต่มันต้องใช้เวลาในการตั้งหลักค่อนข้างจะนานนะครับซึ่งบางทีถ้าเป็นเรื่องจริงในระยะเวลาเท่านั้นเราจะโดนตายไปนานแล้วครับทุกคน ก็นะครับตอนนี้ข้างหน้าผมก็มีไททันอีกค่อนข้างจะหลายตัวมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมได้ทำการคุยกับผู้สร้างเกมนี้แล้วนะครับให้คุยเรื่องไททันลิงนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวร้ายมาบอกผมแล้วนะครับก็คือ ข่าวร้ายเนี่ยผมยังไม่อยากจะบอกทุกคนนะครับก็เอาเป็นว่าช่วยๆกันกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ให้ถึงเท่าไหนดีเนาะทุกคนก็นะครับเอาสักเยอะๆเลยนะครับทุกคนผมขอไม่จำกัดนะครับเอาเยอะๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนช่วยๆกันกดไลค์ให้เยอะๆเนี่ยผมจะรีบๆทำการบอกเลยครับว่าเหตุผลคืออะไรนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมก็ใกล้จะทำการแจกเพชรในเกม Free Fire แล้วนะครับอันนี้ก็คือย้ำเลยนะครับทุกคนคือผมเนี่ยต้องใช้เวลาในการคิดนะครับทุกคนตอนนี้แก๊สจะหมดแล้วทุกคนโดนเตะครับทุกคนพูดไปพูดมาแก๊สหมดนะครับทุกคนนี่ไปตายซะไททันน้อย ก็นะครับเมื่อกี้เกิดเกิดเรื่องใหญ่เลยนะครับทุกคนเมื่อกี้เกือบโดนไททันตัวนั้นเล่นงานนะครับทุกคนแป๊บตอนนี้นะครับเราพูดมาแป๊บเดียวนี่คือถึงด่านที่ห้าแล้วนะครับทุกคนนี่คือค่อนข้างจะง่ายมากเลยนะครับนี่เพราะว่าเราเล่นรีไวล์นะครับนี่แต่บางทีถ้าเล่นเอเลนเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายแบบนี้เลยนะครับทุกคนด่านที่ห้านะครับถ้าถามว่าดูด่านยังไงนะครับก็คือข้างบนเนี่ยตรงมุมข้างบนฝั่งซ้ายนะครับจะมีตัวไททันที่เขียนออกสีขาวๆรอบแดงเนี่ยจะเขียนว่าไททันสามนะครับก็คือในด่านนี้เนี่ยเหลือไททันอีกสามตัวนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีคำว่า wave เขียนนะครับนี่ wave นะครับซึ่ง wave เนี่ยจะเขียนว่าเลขห้า wave นั่นก็คือด่านนั่นเองนะครับทุกคนก็คือตอนนี้เราอยู่ในด่านที่ห้านะครับ wave ภาษาเกมนี้นะครับคือด่านนะแต่ถ้าเป็น wave ภาษาอังกฤษก็คนละอย่างเลยนะครับทุกคน ก็นะครับตอนนี้นะข้างหน้ามีไททันหนึ่งตัวแล้วนะครับทุกคนผมจะรีบฟันเลยนะครับทุกคนนี่จังหวะนี้โดนฟันไปอย่างเรียบร้อยนะครับทุกคนคนละทีก็พอเนาะทุกคนแล้วก็นะครับทุกคนเดี๋ยวนี้โรงเรียนทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับปิดยังครับหรือเปิดแล้วก็นะครับเม้นกันมาด้วยนะครับแต่ผมว่าช่วงนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะได้เปิดนะครับทุกคนก็เป็นช่วงของโควิดนะครับทุกคนฟันไททันตัวนี้โดนผมฟันไปแขนแขนหายเลยนะครับทุกคนนี่จะตีแต่ว่าแขนมันทำไม่มีแล้วนะครับทุกคนก็คือทำอะไรผมไม่ได้แล้วเนาะเป็นแค่เหยื่อให้ฉันเก็บ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะไปข้างหน้านะครับข้างหน้าผมมีอีกตัวนะครับทุกคนแล้วก็นะครับอีกอย่างนะครับในเกมนี้นะครับวิธีที่ใช้ในการขึ้นบนกำแพงนะครับทุกคนก็คือเจ้ากำแพงวอลมาเรียของเราเนี่ยวิธีขึ้นก็จะค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับทุกคนแต่บางคนเนี่ยทำกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะว่างๆมาบอกวิธีให้เลยนะครับทุกคนวิธีขึ้นบนกำแพงของเรานะครับทุกคน นี่นะครับกำแพงก็จะสูงห้าสิบเมตรเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้เลยนะครับทุกคนว่างๆเนาะทุกคนแต่ช่วงนี้นี่คือวันนี้ผมจะไปหาเจ้าไททันแอนนี่ก่อนนะครับทุกคนเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราจะขอถัดไปถึงตอนเราเจอแอนนี่เลยดีกว่านะครับ ก็นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ทำการเก็บไททันจนถึงด่านที่สิบอย่างเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับเราจะเจอแต่ลูกน้องของไททั่นหญิงนะครับแล้วพอเก็บพวกนี้เสร็จครบสิบตัวเนี่ยเราก็จะได้เจอกับไททันแอนนี่เลยครับก็คือไททันเพศหญิงนะครับตอนนี้นะครับผมก็ทำการหยุดพักฟื้นตัวไปก่อนสักพักแล้วก็สู้กับไททันมาค่อนข้างนานมากแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เหนื่อยอยู่ด้วยนะครับดูดิครับตอนนี้เนี่ยจะมีไททันที่น่ากลัวนะครับดูดิมันดักผมเลยครับทุกคนคือผมออกมาปุ๊บนี่ผมจะแบบโอ้โหนี่ตอนนี้นะครับมาสองตัวแล้วครับถ้าพร้อมแล้วเอ้ยมันเข้ามาข้างในแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับผมซวยแล้วนะครับทุกคนนี่ ตอนนี้นะครับคืออันตรายมากเลยนะครับมันเข้ามาข้างในนะครับนี่ไอตัวที่เข้ามามันต้องโดนผมเละเละมากเลยนะครับทุกคนผมเกลียดนี่ตายเข้าไปซะนี่โอ้โหเมื่อกี้นี่คืออยู่ดีๆมันบุกเข้ามาถึงข้างในได้อะครับทุกคนมันอันตรายมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเอาเลือดอีกสักพักนึงนะครับก็จะทำการกินอาหารแป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้นะผมก็กินอาหารนะครับและระหว่างที่ผมพูดเนี่ยผมก็เก็บไปสองตัวแล้วครับตอนนี้นะครับคือเหลืออีกแปดตัวนะครับถึงจะเท่ากับว่าแปดลบเจ็ดก็เท่ากับว่าหนึ่งนะครับโอ้โหราชาคณิตศาสตร์นะครับก็นะครับคือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมเก็บพวกนี้ไปหมดทุกตัวเนี่ยผมก็จะได้เจอกับไททันหญิงเลยนะครับทันทีเลยนะครับทุกคนแต่ว่าพวกนี้เนี่ยจะแบบมีอาการที่มันผิดปกตินะครับก็คือพวกนี้มันจะเป็นตัวโหดๆนะครับทุกคน เพราะพวกนี้เนี่ยคือลูกน้องของไอ้ไททันแอนนี่นะครับนี่ดูท่าการเดินของมันดิทุกคนคือถ้าเกิดว่าผมโดนมันตีไปทีเดียวนี่ผมจะเละเลยนะทุกคนบอกให้เมื่อกี้ผมได้ฟันในระดับที่ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับก็คือระดับ perfect เลยนะครับทุกคนนี่ก็นะครับตอนนี้นะครับผมก็จะไปหาไททันที่อยู่ข้างหน้านะครับซึ่งพวกนี้เป็นตัวที่แบบต้องระวังมากนะครับห้ามให้มันตีเราแม้แต่ทีเดียวนะครับทุกคนเพราะถ้าเกิดว่าเราโดนเราจะตายได้ทันทีเลยนะครับทุกคนแล้วก็นะครับพอไปถึงไททันแอนนี่เนี่ยเราก็ต้องระวังมากเลยนะครับเพราะแอนนี่มันฟันโคตรยากเลยครับเท่าที่ผมฟังมานะครับทุกคน ผมก็เคยไปเจอแอนนี่อยู่ สองสาม รอบนะครับซึ่งผมเนี่ยฟันได้นะครับแต่ว่ากว่าผมจะฟันได้นี่คือนานอยู่นะครับแต่ก็มีคนที่แบบผู้เล่นที่เก่งๆในเกมนี้เนี่ยเขาฟันได้ค่อนข้างจะแบบ ทีเดียวแบบจอดก็มีนะครับทุกคนอันนี้คือเขาแบบน่าจะเล่นในคอมหรืออะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะมีความคมกว่าแบบมีความคมกว่าผู้อื่นนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เหลืออีกแค่สามตัวนะครับหลังจากเก็บพวกนี้ครบสามตัวปุ๊บเราก็จะได้เจอเลยครับทุกคนไททันแอนนี่นะครับทุกคนน่าจะเอาอาร์มินมาว่ะทุกคน <laughs> คิดออกว่าแบบอาร์มินกับแอนนี่ไงน่าจะเอาอาร์มินมานะครับทุกคนตอนนี้นะครับฟันตัวนี้ผมก็จะแก๊สหมดครับทุกคนระวังอย่าให้โดนแม้แต่ทีเดียวก็นะครับเมื่อกี้ผมแก๊สหมดไปแล้วนะครับมันจะตีผมเฮ้ยเมื่อกี้ผมโดนเฉียวๆนี่เลือดยังลดได้ถึงขนาดเนี้ยครับทุกคน ผมรอดนะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมโดนตัวนั้นไปแบบเต็มๆผมอาจจะตายได้เลยนะครับทุกคนเพราะไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะแบบโหดกว่าตัวอื่นนะครับมันเป็นลูกน้องของพวกไททันระดับบอสนะครับทุกคนต้องระวังพวกนี้มากเลยนะครับเท่าที่ผมรู้นะครับทุกคนตอนนี้นะครับคือผมก็จะทำการเก็บไททันอีกตัวนะครับแล้วก็ จะมีไททันเพศหญิงมาเลยทันทีนะครับอ้อตอนนี้ครับผมผมดาบหมดนะครับทุกคนเติมดาบแป๊บนึงนะตอนนี้ครับผมก็เติมดาบเสร็จแล้วแล้วก็ฟันเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นเจ้าไททันอีกตัวนะครับตอนนี้มันโผล่มาแล้วครับทุกคนมันโผล่มาเป็นอาหารของผมแล้วนี่ตายไปซะโอ้โหเกมด่าผมครับทุกคนเกมบอกว่าคุณเป็นโปรเฮ้ยผมไม่ใช่โปรครับเฮ้ยผมเจอแอนนี่แล้วครับทุกคนระวังระวังตอนนี้นะครับผมต้องทำการเติมแก๊สก่อนนะครับผมยังไม่กล้าสู้กับมันเลยดูดิทุกคนเฮ้ยมันโอ้โหมันเตะผมทีเดียวผมตายเลยอ่ะทุกคนเฮ้ยงงนะงงนะเฮ้ย ผมกะว่าจะทำฉากแบบที่ว่าเอเรนกับรีไวหนีไอแอนนี่ที่มันตอนในภาคหนึ่งอ่ะแต่แอนนี่ไม่ให้ผมทำฉากเลยอ่ะทุกคนเฮ้ยมันมาอีกแล้วทุกคนมันวิ่งเร็วมากเลยครับทุกคนเราโดนเหยียบโอ้โหตายอีกแล้วครับทุกคน มันโหดเกินไปแล้วอะครับทุกคนนี่เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ ต้องใช้อุปกรณ์หนีแล้วสินะ <laughs> ตามไม่ทันหรอกตอนนี้เราจะฟันมาแล้วนะครับทุกคนนี่ฟันมันซะอีไททันแอนนี่ทำไมแกไม่ยอมตายสักทีเนี่ยตายไปซะอีไททันกระจอก <laughs> เฮ้ยทุกคนมันโหดมากเลยอะครับทุกคนมันไม่ยอมตายสักทีครับทุกคนตีไปเท่าไหนมันก็ไม่ยอมเป็นอะไรเลยครับทุกคน นี่นะครับตอนนี้เราก็เจอไททันแอนนี่แล้วนะครับทุกคนฟันไม่เข้าเลยอะครับทุกคนมันโหดเกินไปอะทุกคนนี่ โอ้โหตีแล้วมันมันต่อยเราอะครับทุกคนอ่ะฟันเรียบร้อยตายแล้วหรอครับเนี่ยเฮ้ย ก็นะครับตอนนี้ผมก็ฟันไททันแอนนี่ไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนดูเลือดผมดิผมโดนเตะตาย สองสาม รอบเลยนะครับนี่คือระดับรีไวล์นะครับในเกมนี้นี่คือฟันไททันแอนนี่ค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับทุกคนต้องฝึกเป็นระดับพิเศษนะครับแล้วก็นะครับเกมนี้ก็ยังมีไททันเกาะด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ทุกคนได้รู้แล้วก็ได้เห็นเจอไททันเกาะเลยนะครับทุกคน ก็นะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวผมว่างๆผมก็จะทำคลิปสอนวิธีเล่นโหมดออนไลน์ให้ด้วยเลยนะครับทุกคนก็นะครับช่วยกันกดติดตามผมรอเลยนะครับทุกคนแล้วก็นะครับส่วนเรื่องของกิจกรรมใน Free Fire ที่ผมจัดขึ้นนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมจัดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเลยนะครับทุกคน ก็นะครับทุกคนกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมแจกเพชรนะครับทุกคนซึ่งดีสำหรับทุกคนมากเลยนะครับสำหรับสายฟรีนี่ก็ยิ่งห้ามพลาดก็เข้าไปใหญ่เลยนะครับทุกคนก็นะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยผมจะทำการแจกเพชรนะครับวิธีการก็คือง่ายมากเลยนะครับทุกคนอันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube ของผมก่อนเลยนะครับทุกคนช่องนี้นะครับก็จะเจอปุ่มแดงๆนะครับซึ่งกด Subscribe ฟรีนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปของผมนะครับทุกคนเมื่อทุกคนทำตามนี้เนี่ยชื่อของทุกคนก็จะได้รับบันทึกเข้าไปนะครับในระบบโปรแกรมของผมนะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ผมคุยไว้แล้วอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับทุกคน พอทุกคนทำตามนี้เสร็จเนี่ยทุกคนก็เปิดคลิปของผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำ playlist ให้ ทุกคนก็เปิดคลิปของผมนะครับแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับแบบถ้าไม่อยากถ้าสมมุติทุกคนเนี่ยคือว่างๆก็แบบเปิดไว้เปิดทิ้งไว้แล้วก็จะไปทำอะไรก็ทำสบายๆเลยครับทุกคนให้เปิดคลิปของผมทิ้งไว้แล้วก็จะไปช่วยแม่ล้างจานทำความสะอาดทำนู่นทำนี่ก็ทำเลยครับตามสบายเลยครับก็คือให้เปิดคลิปของผมทิ้งไว้นานๆเลยนะครับทุกคนก็จะมีการนับเวลานะครับที่ทุกคนได้ดูสมมุติน้องเปิดคลิปของผมทิ้งไว้สูงสุดแบบหนึ่งนาทีก็ หนึ่งนาทีน้อยไปครับทุกคนมันหนึ่ง หนึ่งนาทีไม่ได้นะครับต้องเป็นแบบหนึ่งชั่วโมงอย่างน้อยนะครับทุกคนก็จะได้รับบันทึกเลยครับทุกคนดูอีกดูอีกหนึ่งชั่วโมงก็คือรวมแบบดูหลายๆคลิปเลยนะครับทุกคนก็จะรวมเวลานะครับทุกคนดูอีกดูอีกก็จะแบบยิ่งได้รับการบันทึกเวลาเข้าไปนะครับแล้วก็เวลานี้เนี่ยใครที่ได้เวลาเยอะสุดนะครับอันดับหนึ่งก็จะได้รับรางวัลเป็น หนึ่งพัน เพชรเลยนะครับทุกคนแล้วก็อันดับที่สองก็จะเป็นห้าร้อยเพชรนะครับอันดับที่สามก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับทุกคน ก็นะครับสำหรับคนที่แบบสมมติรอบแรกไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็คือผมจะจัดกิจกรรมแบบนี้ดีๆบ่อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็นะครับก็คือให้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนผมก็จะทำการโชว์กราฟนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับทุกคนถ้าอยากเป็นผู้ชนะก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยครับทุกคนเพราะว่ากิจกรรมผมเนี่ยได้เริ่มขึ้นอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็นะครับทำตามขั้นตอนที่ผมบอกเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมนะครับแล้วก็รีบทำการดูเลยนะครับทุกคนให้เวลาเยอะๆเลยครับคือเปิดคลิปผมทิ้งไว้นะครับตอนว่างๆนะครับทุกคนอันนี้คือผมขอบอกก่อนเลยนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายแบบเต็มตัวในคลิป Free Fire กันเลยนะครับทุกคนก็นะครับว่างๆหรือไม่ก็พรุ่งนี้ผมจะทำคลิปให้เลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามผมเลยนะครับทุกคนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่พลาดกิจกรรมดีๆของผมแบบนี้อีกนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปเจอกับไททันแอนนี่นะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับไปละบ๊ายบาย